มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายอนันต์ชัยเผยสาเหตุประกาศยกเลิกคำสั่งปิดวัดพระธาตุพนม จากกระแสข่าวว่าจะมีการปิดวัดจัดระเบียบร้านค้า หน้าทางเข้าประตูพระธาตุพนม เนื่องจากวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มีพ่อค้าแม่ค้า ช่างถ่ายภาพ คนขายลอตเตอรี่ ไม่ได้ทำตามระเบียบของทางวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และในการประกอบอาชีพอันสุจริต อีกทั้งมีการก่อความวุ่นวาย ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งบริเวณภายในและภายนอกของวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก ล่าสุดนะคะ ทนายอนันต์ชัย ชัยเดชได้โพสต์ข้อความประกาศยกเลิกปิดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตามที่มีบุคคล ผู้ประกอบการและผู้ค้าขายหลากหลายอาชีพ ในบริเวณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ไม่รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในวัด กีดขวางการจราจร ยัดเยียดขายของเชิงบังคับ จนเป็นที่เอื่อมละอาแก่ประชาชนที่ตั้งใจมาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมจนทางวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารต้องออกคำสั่งปิดวัดเป็นระยะเวลา 1 เดือน นับตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปดังที่ทราบแล้วนั้น วันนี้ได้มีการประชุมร่วมกันหลายฝ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนำโดยพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นประธาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจพร้อมด้วยไวยาวัจกรวัด แล้วก็คณะกรรมการวัดได้ข้อสรุป ทางจังหวัดนครพนมจะดำเนินการให้บุคคลและพ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดออกไปจากบริเวณหน้าพื้นที่องค์พระธาตุพนมเป็นรูปตัวที โดยจะไม่ให้บุคคลใดๆเข้าแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบหรือมีการค้าขายสินค้าใดๆในบริเวณพื้นที่ของวัดอีก และจะจัดเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลพื้นที่ในทันทีเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อทางวัดเข้าบริหารจัดการพื้นที่ของวัดได้แล้วดังนี้ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่เดินทางมาสักการะองค์พระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ที่ประชุมจึงมีมติให้ยกเลิกประกาศคำสั่งปิดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านเดินทางมาสักการะองค์พระธาตุพนมได้ตามปกติทุกวัน ทั้งนี้ทางวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จัดให้ดำเนินการเสนอองค์พระธาตุพนม ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กร ยูเนสโกได้ขึ้นบัญชีเบื้องต้นในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่ 41 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2560 ณ เมืองคาคูฟ สาธารณรัฐโปแลนด์ต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ขออนุโมทนาร่วมกันนะครับ ทนายอนันตชัย ชัยเดช ประธานมูลนิธิ ทนายกองทัพธรรม ไวยาวัจกร ประธานคณะกรรมการบริหาร ประธานการบริหารงานภายในและภายนอกวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ